การจัดเก็บสารพันธุกรรมบุคคล ประกอบการแก้ไขปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎรสำหรับหน่วยงานเครือข่าย ขั้นตอนในการจัดเก็บสารพันธุกรรมบุคคล ประกอบด้วย การจัดทำประวัติข้อมูล การถ่ายภาพ การจัดเก็บสารพันธุกรรม การจัดเก็บลายพิมพ์นิ้วมือ ในขั้นตอนนี้ กรณีหน่วยงานเครือข่าย ไม่ต้องทำการจัดเก็บ การจัดทำประวัติข้อมูล ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ จะมีแบบฟอร์มให้ 3 แบบฟอร์ม ที่เจ้าหน้าที่ต้องลงบันทึกข้อมูล ได้แก่ 1. ข้อมูลทั่วไปผู้รับบริการ 2. หนังสือยินยอมรับการตรวจ และ 3. แผนผังครอบครัว โดยแบบฟอร์มข้อมูลทั่วไปผู้รับบริการ และหนังสือยินยอมรับการตรวจใช้ 1 แผ่นต่อ 1 คน และแบบฟอร์มแผนผังครอบครัวใช้ 1 แผ่นต่อ 1 ครอบครัวเท่านั้น ตัวอย่างของการลงบันทึกข้อมูล โดยตัวอักษรสีแดง เป็นรายละเอียดที่เจ้าหน้าที่ต้องลงบันทึกข้อมูลให้ครบ ในส่วนของข้อมูลทั่วไปผู้รับบริการ ให้ระบุรายละเอียดลงแบบฟอร์มดังนี้ เลขประจำตัวบุคคล คือเลขประจำตัวของผู้เข้ารับการตรวจ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร P อายุ โดยนับตามอายุจริง วันเดือนปีเกิด ให้ระบุตามบัตรประชาชน และเอกสารทางราชการของอำเภอ หรือสำนักทะเบียน ในกรณีที่ผู้เข้ารับการตรวจไม่ทราบวัน เดือน ให้ระบุเฉพาะปี พ.ศ. ความสัมพันธ์ในกรณีนี้คือ ให้ระบุความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอ้างอิง และบุคคลตกหล่น หรือผู้ประสบปัญหา เช่น นายถังดับเพลิงเป็นบิดา และนายพลอยดับเพลิงเป็นบุตร สามารถเขียนความสัมพันธ์ในกรณีนี้ได้ว่า เป็นบิดาของนายพลอยดับเพลิง สำหรับบุคคลอ้างอิงที่มีบัตรประชาชน ให้บันทึกข้อมูลตามบัตร สำหรับบุคคลตกหล่นที่ไม่มีบัตรประชาชน ให้ใส่เครื่องหมายถูกในช่องที่ไม่มีบัตรประชาชน รวมถึงให้ระบุเฉพาะเชื้อชาติและศาสนาเท่านั้น ให้ระบุสถานภาพตามกฎหมาย อาชีพ ที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ให้ครบถ้วน กรณีที่ไม่สามารถติดต่อได้โดยตรง ให้ระบุบุคคลใกล้ชิด หรือบุคคลที่ดำเนินเรื่อง เช่น ผู้นำชุมชน ญาติ หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่สามารถติดต่อได้ กรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้าย ให้ทำเครื่องหมายถูก เพื่อระบุสถานะของผู้เข้ารับการตรวจ ในส่วนของการลงลายมือชื่อ จะแบ่งออกเป็น การลงลายมือชื่อของผู้เข้ารับการตรวจ และเจ้าหน้าที่ผู้ซักประวัติ โดยการลงลายมือชื่อของผู้เข้ารับการตรวจ ให้ลงลายมือชื่อในข้อมูลทั่วไปผู้รับบริการ และหนังสือยินยอมรับการตรวจ แบ่งเป็น 3 กรณีดังนี้ กรณีที่ 1 ผู้เข้ารับการตรวจสามารถลงลายมือชื่อเองได้ ให้ลงลายมือชื่อในข้อมูลทั่วไปผู้รับบริการ และหนังสือยินยอมรับการตรวจได้เลย กรณีที่ 2 ผู้เข้ารับการตรวจไม่สามารถลงลายมือชื่อได้ จะใช้วิธีการพิมพ์นิ้วหัวแม่มือด้านขวาของผู้เข้ารับการตรวจ พร้อมทั้งเขียนกำกับว่า ลายพิมพ์นิ้วหัวแม่มือด้านขวาของ และตามด้วยชื่อนามสกุลของผู้เข้ารับการตรวจ กรณีที่ 3 ผู้เข้ารับการตรวจยังไม่บรรลุนิติภาวะ คืออายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ ให้ผู้ปกครองลงลายมือชื่อแทน ในส่วนของการลงลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่ผู้ซักประวัติ ให้ลงลายมือชื่อในส่วนท้ายของข้อมูลทั่วไปผู้รับบริการ พร้อมทั้งบันทึกข้อมูลในหนังสือยินยอมรับการตรวจ ส่วนของผู้ให้ความยินยอมในแต่ละกรณีให้ครบถ้วน รวมถึงในส่วนของการตรวจพิสูจน์ ให้เจ้าหน้าที่ผู้ซักประวัติทำเครื่องหมายถูกหน้าช่องที่จะดำเนินการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ และในกรณีที่ผู้เข้ารับการตรวจยินยอมให้ทำการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ให้ทำเครื่องหมายถูกในช่องแรก การลงลายมือชื่อในหนังสือยินยอมรับการตรวจ ผู้เข้ารับการตรวจ ผู้แทน เป็นการลงลายมือชื่อของผู้เข้ารับการตรวจสารพันธุกรรม เจ้าหน้าที่ผู้ให้ข้อมูล เป็นการลงลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเคส ผู้แทน พยาน เป็นการลงลายมือชื่อของผู้ซักประวัติ หรือเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนร่วมในการจัดเก็บสารพันธุกรรม โดยเน้นย้ำ ลงลายมือชื่อให้ครบทุกช่อง การเขียนแผนผังครอบครัว หรือเพดิกรี เป็นกระบวนการที่สำคัญในการตรวจหาความสัมพันธ์ทางเครือญาติ การเขียนแผนผังครอบครัวทำได้โดยการเก็บข้อมูลของบุคคลในครอบครัว และนำมาเขียนแสดงเป็นแผนภูมิในรูปแบบสัญลักษณ์มาตรฐาน และเชื่อมต่อด้วยเส้นแนวนอนและแนวตั้ง เพื่อแสดงถึงลำดับ ความสัมพันธ์ เพศ และสถานะในครอบครัว สัญลักษณ์ในแผนผังครอบครัวแบ่งออกเป็น สัญลักษณ์ในการกำหนดเพศ รูปวงกลม หมายถึง บุคคลที่เป็นเพศหญิง รูปสี่เหลี่ยม หมายถึง บุคคลที่เป็นเพศชาย รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด หมายถึง บุคคลที่ไม่ทราบเพศ หรือไม่สามารถระบุเพศได้ สัญลักษณ์ในการกำหนดสถานะ หากเป็นบุคคลที่มีชีวิต ให้กำหนดเป็นปกติรูปวงกลมหรือรูปสี่เหลี่ยม แต่หากเป็นผู้ไม่มีชีวิต ให้กำหนดเป็นรูปวงกลมหรือรูปสี่เหลี่ยม แล้วใส่เครื่องหมายทับในแนวเฉียงลงไป ตัว R หมายถึง บุคคลอ้างอิง เครื่องหมายอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายคำถาม หมายถึง บุคคลตกหล่น หรือบุคคลประสบปัญหา สัญลักษณ์ในการระบุความสัมพันธ์ เส้นตรงแนวนอนเส้นเดี่ยว หมายถึง มีความสัมพันธ์กันฉันสามีภริยา หากเลิกความสัมพันธ์ ให้ใส่เครื่องหมายทับลงไปในเส้นตรงดังกล่าว เส้นตรงแนวตั้งเส้นเดี่ยว หมายถึง เป็นบุตร หรือผู้สืบเชื้อสาย เมื่อทราบรูปแบบสัญลักษณ์ในการเขียนแผนผังครอบครัวแล้ว ให้นำสัญลักษณ์ดังกล่าวมาบันทึกในแบบแผนผังครอบครัว Family Pedigree Form โดยการเขียนแผนผังครอบครัวมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ระบุเลขที่บริการ เลขประจำตัวบุคคล วันที่ พร้อมทั้งผู้บันทึกให้ครบถ้วน 2. ระบุสัญลักษณ์เพื่อกำหนดเพศ 3. ระบุสัญลักษณ์เพื่อบ่งบอกสถานะ ดังนี้ สถานะที่บ่งบอกการมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต และสถานะการเป็นบุคคลอ้างอิง หรือบุคคลตกหล่น 4. ระบุชื่อและนามสกุล พร้อมทั้งใส่เลข P หรือเลขประจำตัวบุคคล กำกับใต้สัญลักษณ์ดังกล่าว ตัวอย่างการเขียนแผนผังครอบครัว รูปแบบที่ 1 แสดงความสัมพันธ์การเป็นบิดา มารดา และบุตร รูปแบบที่ 2 แสดงความสัมพันธ์การเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน รูปแบบที่ 3 แสดงความสัมพันธ์การเป็นพี่น้องร่วมแต่มารดาเดียวกัน ใช้ในกรณีพี่น้องซึ่งต่างบิดา โดยบิดาและมารดาไม่ได้เข้ารับการตรวจ หรือเสียชีวิตแล้ว พี่น้องจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ได้ รูปแบบที่ 4 แสดงความสัมพันธ์การเป็นพี่น้องร่วมแต่บิดาเดียวกัน กรณีนี้ พี่น้องจะต้องเป็นเพศเดียวกันเท่านั้น รูปแบบที่ 5 แสดงความสัมพันธ์ทางสายโลหิตที่สืบทอดมาจากมารดาหรือยายคนเดียวกัน จะใช้ในกรณีที่มารดาเสียชีวิต แต่ยังมีญาติฝ่ายมารดาอยู่ เช่น ลุง ป้า หรือน้าเป็นต้น รูปแบบที่ 6 แสดงความสัมพันธ์ทางสายโลหิตที่สืบทอดมาจากบิดาหรือปู่คนเดียวกัน กรณีนี้เป็นการตรวจโดยใช้ญาติฝ่ายบิดา และจะต้องเป็นเพศชายเท่านั้น รูปแบบที่ 7 แสดงความสัมพันธ์การเป็นย่ากับหลานสาว ใช้ในกรณีที่บิดาเสียชีวิต และเป็นการตรวจโดยใช้ย่ากับหลานที่เป็นเพศหญิงเท่านั้น ขั้นตอนการถ่ายภาพ เป็นการถ่ายภาพบุคคลผู้เข้ารับการตรวจสารพันธุกรรม เพื่อยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวได้เข้ามารับการตรวจสารพันธุกรรม พร้อมทั้งถือป้ายที่ระบุเลขประจำตัวบุคคล การเตรียมตัวของผู้เข้ารับการตรวจสารพันธุกรรม คือต้องถอดเครื่องแต่งกายที่ปิดบังใบหน้า เช่น ถอดหมวก แว่นตา หน้ากากอนามัย เสื้อคลุม และรองเท้า อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับถ่ายภาพ สามารถใช้กล้องถ่ายรูป โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์อื่นใดที่สามารถถ่ายภาพได้ ป้ายถ่ายภาพ ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ จะมีแบบฟอร์มถ่ายภาพ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ระบุเลขประจำตัวบุคคล วันที่ และเวลาตามจริง โดยระบุเวลาเดียวกันทั้งครอบครัว ทั้งนี้ควรตรวจสอบชื่อตัวบุคคล และเลขประจำตัวบุคคลให้ถูกต้องตรงกัน การถ่ายภาพผู้เข้ารับการตรวจสารพันธุกรรมประกอบด้วย 1. ภาพถ่ายเดี่ยวด้านหน้าตรงครึ่งตัว 2. ภาพถ่ายเดี่ยวด้านหน้าตรงเต็มตัว 3. ภาพถ่ายครอบครัวด้านหน้าตรงครึ่งตัว 4. ภาพถ่ายครอบครัวด้านหน้าตรงเต็มตัว ในการถ่ายภาพเดี่ยวด้านหน้าตรงครึ่งตัว กรณีถ่ายภาพโดยมีฉากหลังเป็นสเกลวัดส่วนสูง ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้ ถือป้ายถ่ายภาพไว้ระดับหน้าอก อย่าให้บดบังใบหน้า หรือตัวอักษรบนป้าย โดยการถ่ายภาพให้ถ่ายในแนวนอน การถ่ายภาพเดี่ยวด้านหน้าตรงเต็มตัว โดยการถ่ายภาพให้ถ่ายในแนวตั้ง และพอดีตัวกับผู้เข้ารับการตรวจ กรณีผู้เข้ารับการตรวจนั่งรถเข็น หรือไม่สามารถยืนได้ ให้ถ่ายภาพด้านหน้าตรงครึ่งตัวและเต็มตัวในลักษณะท่านั่ง กรณีผู้เข้ารับการตรวจเป็นเด็กเล็ก ในการถ่ายภาพให้ผู้ปกครองอุ้ม โดยหันหน้าเด็กเข้าหากล้อง และให้เจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครองช่วยถือป้ายถ่ายภาพได้ เมื่อถ่ายภาพครึ่งตัวและเต็มตัวของแต่ละคนเสร็จแล้ว ให้ถ่ายภาพครอบครัวด้านหน้าตรงครึ่งตัวในแนวนอน และด้านหน้าตรงเต็มตัวในแนวตั้ง โดยให้ผู้เข้ารับการตรวจยืนเรียงตามลำดับเลขประจำตัวบุคคลจากน้อยไปมาก เริ่มจากซ้ายไปขวา และถ่ายภาพผู้เข้ารับการตรวจให้ครบทุกคน ในกรณีที่ผู้เข้ารับการตรวจในหนึ่งครอบครัวมีจำนวนมาก จนไม่สามารถถ่ายภาพด้านหน้าตรงเต็มตัวได้หมดในแนวตั้ง ให้ถ่ายภาพดังกล่าวในแนวนอนได้ ตัวอย่าง ภาพถ่ายเดี่ยวด้านหน้าตรง ครึ่งตัวและเต็มตัว ตัวอย่าง ภาพถ่ายครอบครัวด้านหน้าตรง ครึ่งตัวและเต็มตัว การจัดเก็บสารพันธุกรรมประกอบด้วยขั้นตอนที่สำคัญดังต่อไปนี้ วิธีการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม การจัดเตรียมอุปกรณ์ และกระบวนการในการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม วิธีการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม สามารถดำเนินการจัดเก็บตัวอย่างได้ 2 วิธีการ วิธีการที่ 1 การจัดเก็บตัวอย่างจากเยื่อบุกระพุ้งแก้ม วิธีการที่ 2 การจัดเก็บตัวอย่างเลือดจากเส้นเลือดฝอยปลายนิ้ว การจัดเก็บตัวอย่างจากเยื่อบุกระพุ้งแก้ม เป็นวิธีการหลักที่ใช้ในการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม เนื่องจากไม่ทำให้ผู้เข้ารับการตรวจได้รับความเจ็บปวด เว้นแต่ในกรณีผู้เข้ารับการตรวจมีบาดแผลในช่องปาก ดูดนมมารดา เคี้ยวหมาก หรืออยู่ระหว่างติดเชื้อโควิด-19 ควรหลีกเลี่ยงวิธีการดังกล่าว การจัดเก็บตัวอย่างเลือดจากเส้นเลือดฝอยปลายนิ้ว ผู้จัดเก็บตัวอย่างควรเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม เช่น แพทย์ พยาบาล นักเทคนิคการแพทย์ หรือบุคคลอื่น ซึ่งได้รับมอบหมายให้ประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ โดยวิธีการนี้ควรหลีกเลี่ยงในผู้ที่มีประวัติได้รับส่วนประกอบของเลือดในระยะเวลา 6 เดือน ก่อนการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม การจัดเตรียมอุปกรณ์ในการจัดเก็บสารพันธุกรรม แบ่งออกเป็นการจัดเตรียมใน 2 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การจัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล และส่วนที่ 2 การจัดเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม การจัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล ผู้จัดเก็บตัวอย่างควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล เพื่อป้องกันการปนเปื้อนสารพันธุกรรม และป้องกันการติดเชื้อระหว่างการจัดเก็บสารพันธุกรรม โดยสวมใส่อุปกรณ์ดังต่อไปนี้ หมวกคลุมผม ผ้าปิดปากและจมูก เสื้อกราว ถุงมือยางสะอาดแบบใช้แล้วทิ้ง การจัดเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม แบ่งออกเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บตัวอย่างจากเยื่อบุกระพุ้งแก้ม ซึ่งประกอบไปด้วย กระดาษ FTA และซองสำหรับใส่กระดาษ FTA พร้อมบรรจุสารดูดความชื้นจำนวน 1 ชุด โฟมทิป หรือโฟมมีด้ามจับสำหรับเก็บตัวอย่างจำนวน 2 ก้าน ปากกาเคมีชนิด Permanent ใช้สำหรับเขียนรายละเอียด และลงชื่อกำกับวัตถุพยาน อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บตัวอย่างเลือดจากเส้นเลือดฝอยปลายนิ้ว ซึ่งประกอบไปด้วย กระดาษ FTA และซองสำหรับใส่กระดาษ FTA พร้อมบรรจุสารดูดความชื้นจำนวน 1 ชุด เข็มเจาะเลือดปลายนิ้ว ชนิดใช้แล้วทิ้ง 1 อัน สำลีชุบ 70% แอลกอฮอล์ 1 ก้อน พลาสเตอร์ปิดแผล ปากกาเคมีชนิด Permanent ใช้สำหรับเขียนรายละเอียด และลงชื่อกำกับวัตถุพยาน ก่อนที่จะดำเนินการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม ผู้จัดเก็บตัวอย่างควรล้างมือก่อนและหลังสัมผัสผู้เข้ารับการตรวจ สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล รวมถึงจัดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม และเข้าสู่กระบวนการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม โดยมีขั้นตอนและรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. การระบุรายละเอียดหน้าซองสำหรับใส่กระดาษ FTA 2. ขั้นตอนการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม 3. การลงลายมือชื่อกำกับวัตถุพยาน การระบุรายละเอียดหน้าซองสำหรับใส่กระดาษ FTA และบนกระดาษ FTA โดยระบุรายละเอียดให้ครบถ้วน 2 ส่วนดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 บริเวณหน้าซองสำหรับใส่กระดาษ FTA ให้ระบุเลขประจำตัวบุคคล วันที่ และเวลาที่ดำเนินการจัดเก็บ ระบุชนิดของวัตถุพยานที่ดำเนินการจัดเก็บ โดยใส่เครื่องหมายถูกหน้าชนิดของวัตถุพยานให้ถูกต้อง พร้อมทั้งลงลายมือชื่อผู้จัดเก็บวัตถุพยาน ส่วนที่ 2 บริเวณด้านหน้ากระดาษ FTA ให้ระบุเลขประจำตัวบุคคล โดยในส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 เลขประจำตัวบุคคลต้องถูกต้องตรงกัน กรณีจัดเก็บตัวอย่างจากเยื่อบุกระพุ้งแก้ม ก่อนการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม ควรแนะนำให้ผู้เข้ารับการตรวจทำความสะอาดช่องปาก หรือบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด 2-3 ครั้ง รวมถึงแนะนำให้หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหาร หรือนมอย่างน้อย 30 นาที ก่อนเข้ารับการจัดเก็บสารพันธุกรรม เพื่อให้ช่องปากสะอาด และปราศจากเศษคราบอาหาร จัดท่าให้ผู้เข้ารับการตรวจ นั่งในท่าที่สบายและผ่อนคลาย เปิดบรรจุภัณฑ์โฟมทิปด้วยความระมัดระวัง โดยไม่ให้สัมผัสกับสิ่งอื่นใด หลังจากนั้นให้ผู้เข้ารับการตรวจอ้าปาก และใช้โฟมทิปป้ายบริเวณกระพุ้งแก้มของผู้เข้ารับการตรวจ โดยถูไปมาในลักษณะขึ้นลง 10 ครั้ง กรณีบริเวณกระพุ้งแก้มแห้ง ให้นำโฟมทิปแตะบริเวณใต้ลิ้นของผู้เข้ารับการตรวจ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น และนำโฟมทิปดังกล่าวกลับมาถูบริเวณกระพุ้งแก้มในลักษณะเดิม และสลับอีกด้านของโฟมทิปถูขึ้นลงอีก 10 ครั้ง หลังจากป้ายบริเวณกระพุ้งแก้มเรียบร้อยแล้ว ให้นำโฟมทิปดังกล่าวแต้มลงบนกระดาษ FTA บริเวณภายในวงกลม จนกว่าจะมีการเปลี่ยนสีของกระดาษ FTA จากสีชมพูเป็นสีขาว หลังจากนั้นเปิดบรรจุภัณฑ์โฟมทิปอันใหม่ ทำซ้ำอีกด้านหนึ่งของกระพุ้งแก้ม หลังจากแต้มเยื่อบุกระพุ้งแก้มลงบนกระดาษ FTA ครบถ้วนทั้งสองวงกลมแล้ว ให้บรรจุกระดาษ FTA และสารดูดซับความชื้น ลงในซองสำหรับใส่กระดาษ FTA พร้อมทั้งปิดผนึกซองให้เรียบร้อย ข้อควรพึงระวังในการจัดเก็บตัวอย่างจากเยื่อบุกระพุ้งแก้ม พื้นผิวของกระดาษ FTA ต้องเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีขาว มากกว่า 1 ใน 3 ของพื้นผิววงกลม ไม่แต้มจนกระดาษ FTA แฉะหรือเปียกจนเกินไป เลือกบริเวณที่จะทำการเจาะเลือด โดยในผู้ใหญ่หรือเด็กโต ควรเลือกนิ้วที่ไม่ค่อยมีผลต่อระบบประสาท เช่น นิ้วนาง หรือนิ้วก้อย ส่วนเด็กเล็กอาจเลือกเป็นบริเวณส้นเท้า ทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่เจาะเลือด เช็ดด้วยสำลีชุบ 70% แอลกอฮอล์ ปรับระดับความลึกของเข็มเจาะเลือด และวางเข็มบริเวณที่จะเจาะ จากนั้นกดปากกาเพื่อดันเข็มเจาะเลือด หยดเลือดลงบนกระดาษ FTA บริเวณภายในวงกลม ประมาณ 6-8 หยดต่อ 1 วงกลม หลังจากหยดเลือดลงบนกระดาษ FTA ครบถ้วนทั้งสองวงกลมแล้ว ให้บรรจุกระดาษ FTA และสารดูดซับความชื้น ลงในซองสำหรับใส่กระดาษ FTA พร้อมทั้งปิดผนึกซองให้เรียบร้อย หลักการในการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม แต้มเยื่อบุกระพุ้งแก้มหรือหยดเลือด ภายในบริเวณวงกลมเท่านั้น ในการจัดเก็บควรแยกซองแต่ละบุคคล ห้ามจัดเก็บรวมซองเดียวกัน จัดเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง เปลี่ยนถุงมือทุกครั้งเมื่อจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรมผู้เข้ารับการตรวจท่านอื่น อย่าลืมบรรจุสารดูดซับความชื้น การลงลายมือชื่อกำกับวัตถุพยาน หลังจากเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรม และปิดผนึกซองเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการลงลายมือชื่อบริเวณด้านหลังซองสำหรับใส่กระดาษ FTA โดยให้คร่อมบริเวณรอยปิดผนึก และผู้ที่ต้องลงลายมือชื่อ มีดังต่อไปนี้ 1. ลงลายมือชื่อของผู้จัดเก็บสารพันธุกรรม 2. ลงลายมือชื่อของแพทย์ผู้รับผิดชอบ ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้ 3. ลงลายมือชื่อของผู้ถูกจัดเก็บสารพันธุกรรม ยกเว้น กรณีไม่สามารถลงลายมือชื่อได้ ให้ละเว้นไว้ได้ และ 4. ลงวันที่ดำเนินการจัดเก็บสารพันธุกรรม การบรรจุหีบห่อ เพื่อนำส่งวัตถุพยานมายังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ จะต้องเตรียมซองและอุปกรณ์ได้แก่ ซองซิปใส เทปปิดวัตถุพยาน ซองกระดาษน้ำตาล ซองขาวใหญ่ โดยในขั้นแรกให้เจ้าหน้าที่ถ่ายภาพด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุพยาน บรรจุวัตถุพยานที่ได้ระบุรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ลงในซองซิปใส ปิดผนึกซองซิปใสด้วยเทปปิดวัตถุพยาน พร้อมลงลายมือชื่อของผู้จัดเก็บวัตถุพยาน และหรือแพทย์ผู้รับผิดชอบ รวมถึงลงวันที่กำกับ ในขั้นตอนต่อไป ให้เจ้าหน้าที่เตรียมเอกสารและวัตถุพยานดังนี้ 1. ข้อมูลทั่วไปผู้รับบริการ 2. หนังสือยินยอมรับการตรวจ 3. แบบแผนผังครอบครัว 4. แบบฟอร์มถ่ายภาพ 5. วัตถุพยานที่ถูกบรรจุในซองซิปใส หลังจากนั้น ให้นำเอกสารและวัตถุพยานดังกล่าว บรรจุลงในซองกระดาษน้ำตาล ปิดผนึก พร้อมลงลายมือชื่อของผู้เก็บวัตถุพยาน และหรือแพทย์ผู้รับผิดชอบ และลงวันที่กำกับ นำซองกระดาษน้ำตาลที่ได้บรรจุเอกสารและวัตถุพยานเรียบร้อยแล้ว บรรจุลงในซองขาวใหญ่ ปิดผนึก พร้อมลงลายมือชื่อของผู้เก็บวัตถุพยาน และหรือแพทย์ผู้รับผิดชอบ ลงวันที่กำกับ พร้อมทั้งถ่ายภาพด้านหน้าและด้านหลังของซองขาวใหญ่ สำหรับการนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ให้จ่าหน้าซองถึงกลุ่มนิติเวชคลินิก สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ อาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ วงเล็บ อาคารรัฐประศาสนภักดี ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ 10210 ผลการตรวจสารพันธุกรรมจะรายงานผ่าน 1. ระบบให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือ e-One Stop Service ยังผู้ยื่นเรื่อง 2. จัดส่งชุดรายงานผลการตรวจพิสูจน์ฉบับเอกสาร ยังอำเภอ หรือสำนักทะเบียนที่ทำการยื่นเรื่อง 3. แจ้งการจัดส่งผลยังโรงพยาบาลเครือข่ายและผู้รับบริการเพื่อให้รับทราบ การจัดเก็บลายพิมพ์นิ้วมือ เป็นขั้นตอนหนึ่งในการจัดเก็บสารพันธุกรรมบุคคลของผู้เข้ารับการตรวจ ณ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อจัดเก็บเป็นฐานข้อมูล ขั้นตอนการจัดเก็บลายพิมพ์นิ้วมือนี้สำหรับหน่วยงานเครือข่ายไม่ต้องดำเนินการจัดเก็บ